มวลมารลำพอง น.นพรัตน์ ไร้พรมแดนไร้ผู้ต่อต้าน ทุกเรื่องราวในโลกล่าขึ้นอยู่กับโอกาสความบังเอิญ ครั้งกระโน้นเนียบหวงกับโปเกียหุนดึงดูดพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนของเทวะครึ่งหนึ่ง เพราะโอกาสเหมาะกับความบังเอิญ พลังมหาอมิตะไร้พรมแดนครึ่งหนึ่ง แบ่งเฉลี่ยให้แก่คนทั้งสองมาดว่าไม่มากนักแต่เมื่อถึงคราคับขันอันตรายจะบังเกิดประสิทธิผลอย่างคาดไม่ถึง แต่ต่อให้บางครั้งสถานการณ์คับขันทั้งสองสามารถใช้พลังมหาอมิตะไร้พรมแดนออกแต่ยังคงไม่อาจใช้พลังมหาอมิตะไร้พรมแดนตามใจปรารถนา ตอนนี้โปเกียวหุนผ่านขั้นตอนมกหิงสามารถใช้พลังมหาอมิตะไร้พรมแดนตามความต้องการ ชักนำพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนของเนียบพวงเคลื่อนไหวตาม หลังจากนั้นพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนของวาตะเมฆา จะบรรลุถึงขอบเขตขั้นใด ใช่บรรลุถึงขอบเขตของเทวะเมื่อการก่อนหรือไม่ คำตอบจะปรากฏในบัดดล โปเกียวหุนได้รับพลังมหาอมิตะดินสุดยอดจากตอนที่โปแปะสู้เจงสลายพลังกรุยจุดสำคัญทั่วร่างจนปลุโปร่ง เพียงแต่จุดเง็กจิ้มอยู่ท้ายทอยไม่ได้รับการตบคลายดังนั้นพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนโคจรหมุนเวียนอยู่ภายในกายกระตุ้นเร่งเร้าจนใบหน้าแดงก่ำแต่ยังไม่อาจขยับเคลื่อนไหวได้ เมื่อเนียบห่วงจี้นิ้วใส่จุดเง็กจิ้มของเขา โป่เกียวหุนพลันพบว่าร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงขึ้น โปเกียวหุนรู้สึกมีพลังไร้ผู้ต่อต้านกระจายไปทั่วร่างอย่างปลอดโปร่ง สีแดงบนใบหน้าก็แผ่ลุกลามไปยังแขนขาทั่วสรรพางกายอย่างรวดเร็ว เล่าตัวชุดม่วงเห็นเช่นนั้นฉุกคิดว่าผิดท่า แต่ตอนนี้โปเกียวหุนเพิ่งกรุยจุดชีพจรถือว่ายังไม่ปีกกล้าขาแข็งพอเป็นโอกาสที่จะฆ่าเขาได้ นึกถึงตอนนี้เล่าตัวชุดม่วงตวาดก้องพื้นผิวดินรอบข้างถูกพลังมหาอมิตะดินสุดยอดของเขากระแทกปริแตกแยกออกหินใหญ่จำนวนมากถูกดูดรั้งลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าในบัดดล โปเกียหุนเนียบหวง พวกเจ้าตายเถอะ เล่าตัวชุดม่วงตวาดสำทับอีกคราลอยตัวต่อยหมัดออกกระแสหินใหญ่เหล่านั้นถล่มถมทับใส่โปเกียหุนกับเนียบห่วงประหนึ่งฟ้าถล่มดินทลาย พร้อมกันนั้นคนขายกับกลายเป็นค้างคาวสีแดงเลือดตัวหนึ่งโถมติดตามหินใหญ่ลงไปคล้ายคิดดูดโลหิตของโปเกียวหุนกับเนียบพวงให้หมดสิ้น แต่โปเกียวหุนกับเนียบพวงยังเยือกเย็นดุจเดิมคล้ายมองไม่เห็นหินใหญ่ที่ถมทับใส่ จูบกระทั่งเล่าตัวชุดม่วงโถมถึงเบื้องหน้า2 วาโปเกียวหุนที่สงบปากคำเป็นเวลานานพลันลืมตาสาดประกายกล่าววาจาจากปากว่า ท่านเคลื่อนไหวเชื่องช้าเกินไปท่านพ่ายแพ้แล้ว พ่ายแพ้ ยังไม่ทันปะทะเล่าตัวชุดม่วงไหนเลยพ่ายแพ้ก่อนได้ เมื่อเล่าตัวชุดม่วงรุกคืบหน้าไปอีก1 วาในที่สุดเข้าใจความหมายในวาจาโปเกียวหุนแล้ว เขาพอคุกคามเข้าใกล้โปเกียวหุนพลันพบว่าโปเกียวหุนขายกับกลายเป็นคนละคน ตลอดทั้งร่างโปเกียวหุนแผ่พุ่งพลังสภาวะชนิดหนึ่ง เป็นพลังสภาวะของสุนัขป่าซึ่งสามารถกลืนกินค้างคาวสีแดงเลือดเช่นเล่าตัวชุดม่วงลงไป พลังสภาวะของสุนัขป่านี้มิเพียงหนักแน่นเยือกเย็นและดุดันอำมหิต ถึงกับแฝงพลังไร้ผู้ต่อต้านซึ่งสามารถกลืนฟ้าทำลายดิน มาดว่าก่อตัวจากฟ้าดิน แรกกำเนิดจากฟ้าดินแต่อยู่ฟ้าสามารถทำลายล้างฟ้าอยู่ดินสามารถทำลายล้างดิน นี่คือพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนหรืออีกในหนึ่งคือพลังมหาอมิตะฟ้าสุดยอด เป็นพลังไร้ผู้ต่อต้านของเทวะ มาดว่าเล่าตัวชุดม่วงมีพลังฝีมือเพิ่มพูนแต่พริบตานั้นยังบังเกิดจิตระย่นย่อคล้ายกับค้างคาวสีแดงเลือดกลัวเกรงต่อสุนัขป่า ใช่แล้วพลังมหาอมิตะดินสุดยอดของโปแปะสู้เจงแม้ร้ายกาจ แต่จะอย่างไรใช้เวลาฝึกปรือน้อยกว่าเทวะยิ่งอย่าว่าแต่เล่าตัวชุดม่วงเพียงดึงดูดพลังมา4 ส่วนไม่อาจเทียบเท่ากับพลัง5 ส่วนของโปเกียวหุนกับเนียบพวง แต่ไม่ว่าอย่างไรเล่าตัวชุดม่วงโถมจู่โจมออกไปแล้วเฉกเช่นลูกเกาทันที่หลุดจากแหล่งไม่อาจรั้งกับแต่กลางคันได้แต่ต่อยหมัดใส่โปเกียวหุน โปเกียวหุนยังเยือกเย็นดุจเดิมใช้ฝ่ามือต้านปะทะอย่างหักโหม ช่างเป็นฝ่ามือสถานฟ้าดินสะกดภูตเทพอย่างแท้จริง หมัดฝ่ามือพอปะทะบังเกิดเสียงดังราวแผ่นดินไหวขุนเขาโยกคลอนโปแปะสู้เจงแก้วตาดำและเสาะตักหมอที่ชมดูอยู่ด้านข้างล้วนถูกปลายพลังที่แตกกระจายออกกระแทกจนอ้าปากกระอักโลหิตออก ยังมีเหล่าคนที่ไม่ขายคนที่กระแทกนั่งอยู่รอบข้างล้วนได้รับผลกระทบกระเทือนหลั่งโลหิตออกจากทวารทั้งเจ็ดบนใบหน้า เล่าตัวชุดม่วงที่ปะทะอย่างหักโหม มีสภาพอเนจอนาถยิ่งกว่า นอกจากหลั่งโลหิตออกจากทวารทั้งเจ็ดบนใบหน้าแล้วผมเผ้าทั่วศีรษะยังหลุดกระจายปลิวเวียนว่อนไปทุกทิศทางกลับกลายเป็นศีรษะล้านแล้ว ครั้งนี้เขาพ่ายแพ้แล้วจริงๆแต่ว่าการพ่ายแพ้มิใช่หมายความว่าเล่าตัวชุดม่วงต้องตาย ขณะที่เขายอมรับว่าตัวเองพ่ายแพ้พลันบังเกิดปฏิภาณวูบหนึ่งพลิกข้อมือวูบหนึ่งเปลี่ยนจากหมัดเป็นกรงเล็บ กางนิ้วทั้งห้าออกขวาใส่มือขวาของโปเกียวหุน เล่าตัวชุดม่วงพลันเกรงกำลังดูดรั้งใช้ออกด้วยอวิชามือโลหิตพลังหวนเขาคิดดึงดูดพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนของวาตะเมฆาไปด้วย เนี่ยพวงหลังจากจี้นิ้วใส่จุดเง็กจิ้มของโปเกียวหุนก็ทาบฝ่ามือกับกลางหลังของโปเกียวหุนตลอดเวลา พอเห็นเช่นนั้นใจหายวูบอุทานเบาๆว่า หุนซือเฮียรีบชักมือกลับ โปเกียวหุนทราบแต่แรกว่านี่เป็นมือโลหิตพลังหวนแม้แต่โปแปะสู้เจงยังพลาดท่าเสียทีแก่อวิชานี้คิดชักดึงมือรั้งพลังกลับมิคาดกรงเล็บของเล่าตัวชุดม่วงคลายแฝงพลังดึงดูดอันรุนแรงดูดรั้งมือขวาของเขาไว้ไม่อาจถอนดึงกลับไป ขณะเดียวกันพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนซึ่งเกิดจากการรวมตัวระหว่างเขากับเนียบพวงก็ถูกถ่ายทะลักเข้าสู่ร่างเล่าตัวชุดม่วง เล่าตัวชุดม่วงเห็นตัวเองพลิกสถานะจากพ่ายแพ้เป็นมีเปรียบสร้างความยินดียิ่งสยะยิ้มกล่าวว่า โปเกียหุน เนียพวง แม้แต่โปแปะสู้เจงยังพลาดพลั้งต่อมือโลหิตพลังหวน เด็กโสโครกเช่นเจ้าทั้งสองไหนเลยรอดพ้นได้ วันนี้พวกเจ้าทั้งสองต้องตายใต้เงื้อมือเรา ได้แต่โทษว่าพวกเจ้ายืนอยู่ฝ่ายนางแพทย์สยา พลันได้ยินโปแปะสู้เจงซึ่งนอนอยู่ห่างไปกล่าวว่า เนี่ยพวงโปเกียหุนเมื่อเฒ่าโสโครกชอบดึงดูดพลังของพวกเจ้าก็ปล่อยให้เขาดึงดูดไป จะอย่างไรเขาใกล้ตายแล้ว โปเกียหุนกับเนี่ยพวงรับฟังจนงงงันวูบเล่าตัวชุดม่วงที่เร่งดึงดูดพลังพลันเหลียวหน้าไปกล่าวว่า นางแพทย์สยาใกล้ตกตายยังกล่าววาจากระพือยุยง คิดสร้างความวุ่นวายแก่เรา โปแปะสู้เจงกล่าวว่า เราไม่ได้กล่าวกระพือ เจ้า ทราบหรือไม่ว่าพลังมหาอมิตะดินสุดยอดจัดอยู่ในธาตุอิมเย็นพลังมหาอมิตะฟ้าสุดยอด จัดอยู่ในธาตุเอียงร้อน ในร่างคนผู้หนึ่งไม่อาจบรรจุพลังธาตุอิมและเอียงรวมกัน หาไม่จะเกิดการหักล้างกันอย่างรุนแรงจวบจน ร่างของเจ้าเบ่งพองขึ้นคล้ายลูกหนังอัดลมเข้าไป เมื่อถึงเวลานั้นขอเพียงมีคนถ่ายทอดพลังเข้าทางขม่อมของเจ้า ร่างกายของเจ้า จะไม่อาจรองรับอีกต่อไปตลอดทั้งร่างระเบิดแหลกลานเสียชีวิต นี่เป็นวาจาน่าตระหนกนัก เล่าตัวชุดม่วงยิ่งรับฟังยิ่งอกสั่นขวัญแขวนรีบรั้งพลังกลับมา มิคาดเขาไม่อาจควบคุมบังคับอวิชามือโลหิตพลังหวนได้ รู้สึกว่าตลอดทั้งร่างของเขาเบ่งพองขึ้นทีละน้อย ดูท่าโป่แปะสู้เจงกล่าวถูกต้องจริงๆโป่แปะสู้เจงเห็นเช่นนั้นต้องทอดถอนรำพึงว่า เราแข็งขืนฟ้ามาตลอดชีวิต สุดท้ายค่อยพบว่าสวรรค์ลิขิตไว้แต่แรก โดยเฉพาะตะข่ายฟ้าแน่นหนาผู้ที่ก่อเวรสร้างกรรม กับสำรอกใยพันธนาการตัวเอง เล่าตัวชุดม่วงทุ่มเทอย่างสุดกำลัง ยังไม่อาจรั้งกรงเล็บกลับจากเงื้อมือโป่เกียหุนได้ใบหน้าต้องกลับกลายเป็นแดงคล้ำไป พร้อมกันนั้นโป่เกียหุนก็ไม่อาจชักดึงมือกลับอย่างรวดเร็วทั้งโป่เกียหุนและเนียบพวงพบว่า พลังมหาอมิตะไร้พรมแดนภายในกายถูกเล่าตัวชุดม่วงดึงดูดไปคนละครึ่งหนึ่ง เมื่อมองดูเล่าตัวชุดม่วงพบว่าร่างของเขาเบ่งพองขึ้นมาเท่าตัว ดูท่าพลังลมปราณธาตุอิมและเอียงที่เขาดึงดูดมาล้วนบรรลุถึงขีดสุดทั้งยังหักล้างกันเองไม่หยุดยั้ง ใบหน้าเล่าตัวชุดม่วงบัดเดี๋ยวแดงก่ำบัดเดี๋ยวม่วงคล้ำแสดงว่าได้รับความทรมานอย่างยิ่งยวด แต่แล้วคล้ายนึกได้อันใดพลันส่งเสียงหัวร่อออกมากล่าวว่า เราเข้าใจแล้ว พลังลมปราณธาตุอิ่มและเอียงทั้งสองหักล้างกันเองทำให้ร่างของเราเบ่งพองขึ้นแต่นี่เพียงเป็นเรื่องชั่วครู่ชั่วยามขอเพียงเรากล้ำกลืนฝืนทนรับไว้ร่างกายก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมเมื่อถึงเวลานั้น เรายังสามารถกำจัดพวกเจ้าเหล่ามารจนหมดสิ้น คำพูดนี้กล่าวไม่ผิด นอกจากมียอดฝีมือคนหนึ่ง ถ่ายทอดพลังเข้าสู่ขม่อมของเล่าตัวชุดม่วงทำให้ร่างของเขาเบ่งพองระเบิดออก แต่ตอนนี้ทั้งโป่เกียวหุนและเนียบพวงล้วนไม่อาจทุ่มเทพลังถ่ายทอดเข้าสู่ร่างเล่าตัวชุดม่วงได้สำหรับเหล่ามารโป่แปะสู้เจงสูญเสียพลังฝีมือแก้วตาดำกับเสาะตักหมอล้วนรับบาดเจ็บบอบช้ำยากจะเคลื่อนไหวได้อีก หรือว่าคนทั้งห้าจะเบิกตาดูเล่าตัวชุดม่วง ดึงดูดพลังจากโป่เกียวหุนกับเนียบพวงจนหมดสิ้น จากนั้นเล่าตัวชุดม่วงค่อยทำลายล้างคนทั้งหมดด้วยอำมหิต ไม่อย่างเด็ดขาด ยามนั้นแก้วตาดำที่อาศัยอยู่ในร่างของชื้อกับเสาะตักหมอสบตากันวูบคล้ายบรรลุข้อตกลงประการหนึ่งพาตัวที่อ่อนระโหยโรยแรงลากฝีเท้าเดินเข้าหาคู่ต่อสู้ทั้งสามทีละก้าว เล่าตัวชุดม่วงชมดูจนหน้าแปรเปลี่ยนไปตวาดว่า บัดซบพวกเจ้าทั้งสองคิดทำอะไร แก้วตาดำถลึงมองเล่าตัวชุดม่วงในดวงตาประกายอำมหิตเปี่ยมล้นกล่าวว่า เจียรัชฉาน ตอนนี้พวกเราทั้งรับบาดเจ็บทั้งเหนื่อยล้า ยากที่จะลงมือได้ อย่าลืมว่าวาตะเมฆาสามารถผนึกกำลังพวกเราทั้งสองก็รวมพลังเข้าด้วยกันได้ ใช่แล้ว ขอเพียงนางกับเซาะตักหมอรวมพลังเข้าด้วยกันสามารถถ่ายทอดพลังเข้าทางขม่อมของเล่าตัวชุดม่วงกดดันจนร่างระเบิดแหลกลานเสียชีวิต ขอเพียงเล่าตัวชุดม่วงถูกกำจัดความลับของขุมทองอันมหาศาลก็จะดับสูญไปพร้อมกับเขา โลกมนุษย์สามารถรอดพ้นจากภัยพิบัติชั่วคราว เล่าตัวชุดม่วงบังเกิดความประหวั่นลนลานขึ้นมากล่าวว่า พวกเจ้าเสียสติแล้วหรือหากพลังลมปราณภายในร่างเราแตกระเบิดออกผู้คนในบริเวณต้องถูกพลังลมปราณอันมหาศาลกระแทกทำลายสังขารไปด้วย คำพูดนี้กล่าวมิผิด พลังลมปราณที่สะสมอยู่ภายในกายเล่าตัวชุดม่วงพอแตกระเบิดออกต้องมีอำนาจการทำลายล้างอย่างรุนแรง ผู้คนในบริเวณยากจะรอดพ้นจากชะตากรรมได้ ผู้ที่รอดชีวิต อาจมีแต่เป่าเกียวหุนกับเนียบห่วงซึ่งสะสมพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนอยู่ภายในกาย มาดว่าแก้วตาดำกับเซาะตักหมอไม่อะไรในชีวิต แต่สถานที่นี้ยังมีเป่าแปะสู้เจงและเหล่าคนที่ไม่คล้ายคนอีกจำนวนมาก นึกถึงตอนนี้แก้วตาดำกับเซาะตักหมออดเหลียวมองดูจูยินของทั้งสองและเหล่าคนที่ไม่คล้ายคนทางเบื้องหลังมิได้ พลันเห็นเหล่าคนที่ไม่คล้ายคนพากันคุกเข่าลงกับผืนคนที่เป็นหัวหน้าขบวนกล่าวว่า ท่านเทวทูตแก้วตาดำ ชีวิตของพวกเราได้รับการช่วยเหลือจากพวกท่านตั้งแต่10 กว่าปีก่อน ตอนนี้หากคำนึงถึงพวกเราที่ไม่ขายคนไม่ขายภูตผี จนปล่อยปละละเว้นเดรัจฉานชุดม่วงนี้ ต่อให้พวกเราอาศัยน้ำตาตักหมอขจัดพิษช่วยให้กลับคืนสภาพเดิม เดรัจฉานชุดม่วงนี้ต้องไม่ปล่อยปละละเว้นพวกเราและคนทางบ้านพวกเรา ดังนั้นพวกเราขอตายร่วมกับพวกท่าน ยากนักที่คนเหล่านี้เข้าใจซึ้งถึงคุณธรรมมาดว่าโลกนี้มีวิญญูชนจอมปลอมไม่น้อยแต่ก็มีบุคคลที่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่น โลกมนุษย์แม้ไม่สมบูรณ์พร้อมแต่ยังไม่ถึงกับหมดหวังโดยสิ้นเชิง เป่าแปะสู้เจงกล่าวว่า ประเสริฐเราเคยตัดพ้อโลกมนุษย์ไม่สมบูรณ์พร้อม สุดท้ายค่อยพบว่า โลกมนุษย์ยังมีด้านที่ดีงาม นับว่า ไม่เสียทีที่ถือกำเนิดเกิดมา เอ่ยถึงตอนนี้หยุดเล็กน้อยค่อยกล่าวย้ำทีละคำว่า แก้วตาดำเสาะตักหมอ พวกเจ้าไม่ต้องสนใจเราจูหยิน ให้กระทำการตามที่ตัวเองเห็นสมควรกระทำเถอะ แก้วตาดำกับเสาะตักหมอร่ำร้องโดยพร้อมเพรียงว่า ตกลงจูหยินชาติหน้าพบกันใหม่ เสียงดังร่างลอยขึ้นทิ้งตัวลงที่ด้านหลังของเล่าตัวชุดม่วง ยื่นฝ่ามือหนึ่งดำหนึ่งขาวออกทอทาบกันร่วมพลังสองสายเป็นหนึ่งเดียว เล่าตัวชุดม่วงร้อนรุ่มใจขึ้นมาทัดทานว่า พวกเจ้าอย่าได้ทำเช่นนี้ เรา ยินดีบอกตำแหน่งที่ซ่อนขุมทองอันมหาศาลต่อพวกเจ้าขอเพียงพวกเจ้าได้ครอบครองขุมทองนั้นพวกเจ้าจะเป็นผู้เข้มแข็งที่มีอิทธิพลอำนาจที่สุด แก้วตาดำทวนคำว่า ผู้เข้มแข็งน่าเสียดายเราแก้วตาดำไม่ต้องการเป็นผู้เข้มแข็งเพียงเพื่อทวงถามความแค้นจากท่านไม่ว่าทองคำหรืออำนาจล้วนไม่มีคุณค่าความหมาย ข้าพเจ้าขอเพียงเรื่องหนึ่งเท่านั้น เรื่องอันใด แก้วตาดำถ่ายทอดบอกคำพูดซึ่งนางคิดกล่าวใน50 ปีนี้ออกมาพร้อมกับโลหิตที่กระอักจากปากว่า ข้าพเจ้าเพียงดำเนินการเพื่อยี่ตีน้องรองซึ่งถูกท่านจับโยนลงในหม้อที่เดือดพล่านเพื่อบิดามารดาที่ถูกท่านสับสังขาร และเพื่อบ่าวไพร่หญิงรับใช้ที่ต้องตายโดยไร้ความผิด ให้ท่านชดใช้หนี้โลหิตด้วยชีวิต เสียงขาดคำแก้วตาดำกับเสาะตักหมอพากันพุ่งมือทั้งสี่ข้างออกฟาดใส่ขม่อมของเล่าตัวชุดม่วง พลังสองสายที่รวมเป็นหนึ่งเดียวถ่ายทะลักเข้าสู่ร่างเล่าตัวชุดม่วง เล่าตัวชุดม่วงพลันแผดร้องคำหนึ่ง ร่างเบ่งพองโตกว่าเดิมผิวกายตลอดทั้งร่างเริ่มปริแตกออก ร่างกายของเขากำลังจะระเบิดแล้ว ขณะที่การแตกดับของโลกกำลังจะมาถึงเสาะตักหมอพลันชักมือข้างหนึ่งกลับมาเกาะกุมมือข้างหนึ่งของแก้วตาดำไว้กล่าวว่า แก้วตาดำ ถนอมตัว แก้วตาดำงงงันวูบหนึ่งในเวลาเช่นนี้เสาะตักหมอไฉนยังบอกให้นางถนอมตัว จากนั้นนางพบว่ามือข้างที่เสาะตักหมอแตะสัมผัสกับมือของนาง ปรากฏพลังความเย็นสายหนึ่งแทรกซึมเข้าสู่ร่างนางแทบผนึกร่างนางกลายเป็นน้ำแข็งต้องร้องโพล่งว่า พลังเทพธาตุน้ำแข็ง นางคาดคิดไม่ถึงว่าเสาะตักหมอหลังจากถ่ายทอดพลังเข้าสู่ร่างเล่าตัวชุดม่วงยังมีพลังหลงเหลือติดตัวดังนั้นกล่าวว่า เสาะตักหมอมาดว่าท่านยังมีพลังเทพธาตุน้ำแข็งหลงเหลือก็ไม่ต้องถ่ายทอดให้แก่ข้าพเจ้า หากแต่ผนึกพลังคุ้มครองกายไม่เช่นนั้นท่านต้องถูกระเบิดร่างแหลกลาน เสาะตักหมอเฝ้ามองดูแก้วตาดำกล่าวว่า เราไม่สนใจ มาดว่าภายหลังการระเบิดจิตวิญญาณท่านจะดับสูญสลายแต่สามารถรักษาสังขารร่างกายของขงชื้อไว้ยังดีอยู่ ท่าน ใหญ่ต้องทำเช่นนี้ ทั้งนี้เพราะ เราคิดเป็นบุรุษที่เข้มแข็งเป็นลูกผู้ชายที่แท้จริง แก้วตาดำรับฟังจนงงงันวูบใบหน้ากลับกลายเป็นขาวซีดนางพลันนึกออกว่าเมื่อเนิ่นนานมาแล้วนางเคยกล่าวคำพูดเหล่านี้ต่อบุรุษผู้หนึ่ง ยามนั้นถามโพลงว่า ท่านคือเซาะฮิว เซาะตักหมอกล่าวด้วยความรักอันลึกซึ้งว่า ถูกแล้วแก้วตาดำ ขอบคุณท่านที่ยังจดจำเณรน้อยเซาะฮิวได้ น่าเสียดายพวกเราไม่อาจมีชีวิตสืบไป โปเกียหุนเนียบพวงจูหยิน เราเซาะตักหมอถือกำเนิดเกิดมาในโลกนี้ ยินดีที่ได้พบผ่านพวกท่าน โดยเฉพาะ แก้วตาดำ เอ่ยถึงตอนนี้มือที่เกาะกุมมือของแก้วตาดำยิ่งกระชับแน่นกว่าเดิม คล้ายอาลัยอาวรณ์ต่อการพรากจากกล่าวอีกว่า เราใช้น้ำแข็ง รักษาสังขารร่างกายของท่านไว้ นับเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราสามารถกระทำเพื่อท่าน พวกท่านสามารถรักษาจิตวิญญาณไว้ท่านต้องมีชีวิตสืบไปอย่างเข้มแข็ง ลาก่อน เสียงขาดคำร่างของเล่าตัวชุดม่วงพลันระเบิดออก พลังลมปราณธาตุอิมและเอียงที่สะสมอยู่ภายในกายล้วนแตกทะลักออกมา พริบตานั้นสวนอุทยานวัดเสี่ยวลิมยี่ปรากฏลำแสงหนึ่งขาวหนึ่งแดงสองสายแผ่กระจายออก ปกคลุมเป็นบริเวณกว้างลำแสงประกายคลี่คลุมทั่วโลกล่าและคลี่คลุมทั้งธรรมะอธรรม พร้อมกับการแตกระเบิดของพลังลมปราณธาตุอิ่มและเอียงสองชนิด คนเทพมารปีศาจบุญคุณความแค้นความรักความชังความคับข้องอยุติธรรมแผนการอันยิ่งใหญ่คราบรอยน้ำตาและความเจ็บปวดรวดร้าวทั้งมวล ล้วนถูกทำลายพินาศสิ้น แต่ก่อนที่โปเกียหุนกับเนียบห่วงจะถูกพลังระเบิดทำร้ายสิ้นสติไปยังได้ยินโปแปะสู้เจงหัวร่อด้วยความอาถรรพ์หัวร่อว่ามีเสียทีที่ถือกำเนิดมายังมีเสียงร้องร่ำของแก้วตาดำที่คร่ำครวญถึงเสาะตักหมอผู้งมงายในรัก คล้ายกับว่าได้ยินนางกล่าวขอบคุณโป่เกียวหุนกับเนียบห่วงส่งเสริมนางชำระล้างแค้นเป็นผลสำเร็จ น่าเสียดายเมื่อถึงตอนท้ายทุกประการถูกเสียงระเบิดกลบกลืนหายไป วันที่3ภายหลังการระเบิดอย่างรุนแรง เรื่องราวเป็นไปตามความคาดหมายโปเกียวหุนกับเนียบพวงอาศัยพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนภายในกายรักษาชีวิตรอดพ้นจากการระเบิด แต่ก็รับบาดเจ็บแผลเกลื่อนกลาดทั่วร่างสลบสลายไปหลายวัน ยามเที่ยงของวันที่3วาตะเมฆาค่อยฟื้นคืนสติมา ทั้งสองพอฟื้นคืนสติ ค่อยพบว่าตัวเองอยู่ในกระท่อมอันรกร้างหลังหนึ่ง มีหนำซ้ำที่ข้างเตียงของคนทั้งสองยังนั่งไว้ด้วยสามีภรรยาสูงอายุผมเผ้างอกขาวผู้หนึ่ง สามีภรรยาคู่นี้หากนับรวมกันสมควรมีอายุเกือบ200 ปี ผู้สูงอายุทั้งสองพอเห็นโป่เกียวหุนกับเนียบพวงฟื้นคืนสติมาล้วนมีสีหน้ายินดีกล่าวว่า ดีแล้วดีแล้วพวกท่านฟื้นคืนสติมาต้องขอบคุณฟ้าดินจริงๆผู้สูงอายุออกจะผีรีผีไร แต่ก็เกิดจากจิตใจอันเป็นกุศล โป่เกียวหุนแม้ไม่ชมชอบคบหาผู้คนยังไม่แสดงสีหน้าอันขุ่นข้องรำคาญส่วนเนียพวงกล่าวว่า กงกงพวกผัว เป็นพวกท่านช่วยเหลือพวกเรากลับมา พวกเราสลบสลายไปนานเท่าใดแล้ว สตรีชรานั้นกล่าวว่า พวกท่านสลบสลายไป3 วันแล้วบุรุษหนุ่มดีที่เมื่อหลายวันก่อนพวกเราผ่านไปยังวัดเสี่ยวลิมยี่ค่อยพบเห็นพวกท่านกับหญิงสาวนางหนึ่งนอนอยู่ในซากปรักหักพัง ไม่เช่นนั้นพวกท่านคงถูกฝังทั้งเป็น เนี่ยพวงพอฟังคำหญิงสาวพลันฉุกใจคิด หรือว่าเป็นขงชือยามนั้นรีบกล่าวว่า กงกงพวกผัว หญิงสาวนั้นอาจเป็นมุ้ยมุ้ยของเราสองพี่น้องตอนนี้นางอยู่ที่ใด เพื่อปกปิดศักดิ์ศรีที่แท้จริง เนี่ยพวงเรียกพี่เรียกน้องกับเป่าเกียหุนและยึดถือของชื้อเป็นมวยมวย ชายชรานั้นชี้มือไปยังมุมห้องซึ่งจัดตั้งเตียงปล่อยม่านมุ้งลงมากล่าวว่า นางอยู่ที่นั้นจนบัดนี้ยังไม่ฟื้นคืนสติมา เนี่ยพวงกับเป่าเกียหุนยันกายลุกขึ้นเดินไปเลิกม่านมุ้งขึ้นเห็นบนเตียงนอนไว้ด้วยของชื้อจริงๆมาดว่านางยังสลบสลายไม่ได้สติ แต่ดูไปไม่ได้รับอันตรายใดสร้างความยินดีแก่เนี่ยพวงยิ่ง เพียงไม่ทราบภายในร่างของขงชื้อยังมีจิตวิญญาณของแก้วตาดำสถิตอยู่หรือไม่ เนี่ยพวงคิดหันกายไปกล่าวขอบคุณกงกงพวกผัวนั้น มิคาดเพียงหมุนตัวกลับพบว่าสามีภรรยาคู่นั้นสาบสูญจนไร้ร่องรอย คนธรรมดาสามัญไหนเลยสาบสูญโดยเร็วถึงเพียงนี้ นอกจากสามีภรรยาคู่นั้นมีท่าร่างที่รวดเร็วกว่าเสียง เนี่ยพวงงงงันวูบหนึ่งจึงกล่าว หุนซือเฮีย สามีภรรยาสูงอายุคู่นั้นไฉนหายสาบสูญไปหรือว่าพวกเขาคือ โปเกียวหุนขายเข้าใจความหมายของเนียบพวงกล่าวด้วยความหมายอันลึกซึ้งว่า มิใช่พวกเขา พวกเขาที่ว่าที่แท้เป็นผู้ใด เนี่ยพวงพอฟังก็รับรู้ด้วยจิตสำนึกผงกศีรษะกล่าวว่า ถูกแล้วมิใช่พวกเขา การระเบิดครั้งนี้สถานทั้งดินฟ้าแก้วตาดำกับเสาะตักหมอปราศจากพลังมหาอมิตะไร้พรมแดนคุ้มครองกาย อาศัยพลังเทพธาตุน้ำแข็งของเสาะตักหมออย่างมากคุ้มครองชีวิตของเขาหรือแก้วตาดำคนใดคนหนึ่ง นอกจาก เอ่ยถึงตอนนี้หยุดเล็กน้อยค่อยกล่าวสืบต่อ ก่อนการระเบิดแก้วตาดำใช้วิชาชีวิตอื่นส่งเสริมดึงดูดจิตวิญญาณของเสาะตักหมอเข้าสู่ร่างของชื้อ หลังจากขงชื้อรอดชีวิตจากการระเบิด ทั้งสองค่อยถ่ายทอดจิตวิญญาณเข้าสู่ร่างกงกงพั่วผัวซึ่งอายุไขใกล้สิ้นสุดผู้หนึ่ง เขานิ่งเงียบงันไปชั่วขณะจึงกล่าวอีกว่า แต่ต่อให้แก้วตาดำกับเสาะตักหมอยังมีชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพวกเขาคงไม่เข้าสู่ยุทธจักรอีกพวกเขาต้องอยู่ที่นี้ครองคู่กันชั่วชีวิต คำพูดเหล่านี้เสมือนกล่าวต่อโปเกียหุนและคล้ายกล่าวกับบุคคลที่ไม่อาจดำรงคงอยู่สองคน เขาคล้ายต้องการให้ทั้งสองเข้าใจว่าเขากับโปเกียหุนจะไม่แพร่งพรายข่าวคราวที่ทั้งสองยังไม่ตายออกไป เขาหวังว่าทั้งสองสามารถอยู่ร่วมกันจวบชั่วฟ้าดินสลาย เห็นขงชื้อยังสลบสลายไม่ฟื้นแต่เพื่อรีบรุดกับสมาคมใต้ล่ามอบยาขจัดพิษที่ได้รับจากเป่าแปะสู้เจงป้อนให้หิวเยียกรับประทาน เนี่ยพวงมิอาจไม่กลับเข้าสู่ขุมนรกเขาวงกฏชักนำต้วนหลังซึ่งยังตกอยู่ในสภาพเสื่องซึมเศร้าออกมา ดีที่เสาะตักหมอเคยนำพาเนี่ยพวงออกจากขุมนรกเขาวงกฏ เนี่ยพวงก็มีความสามารถผ่านตาไม่ลืมเลือน ดังนั้นต้วนหลังไม่ถึงกับถูกทอดทิ้งอยู่ในขุมนรกเขาวงกฏ วันรุ่งขึ้นทั้งสองว่าจ้างรถม้าคันหนึ่งออกเดินทางเนี่ยพวงกับเป่าเกียหุนทำหน้าที่บังคับม้าต้วนหลังกับขงชื้อนอนอยู่ภายในรถ ในที่สุดพวกเขาลงจากภูเขาทรงซัวอำลาจากสถานที่เกิดเหตุการณ์ทั้งหมด และยุติความรักความแค้นทั้งมวล มุ่งสู่เส้นทางยุทธจักรที่ไม่คืนกลับสืบไป แก้วตาดำกับเสาะตักหมอตายแล้วจริงๆไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถพิสูจน์ยืนยัน ไม่มีผู้ใดพบเห็นร่องรอยของทั้งสองอีก แต่วันที่เนียบพวงและพวกจากไป ส่วนลึกของพงหญ้าซึ่งอยู่ห่างจากกระท่อมที่พักของพวกเขาไม่ไกล ไม่ทราบเป็นผู้ใดปักตั้งป้ายสุสานก้อนหนึ่ง ป้ายสุสานความจริงไม่มีใดแปลกพิสดารแต่บนป้ายสุสานก้อนนี้กับสลักอักษรแถวหนึ่งว่า ที่ฝังศพของจูหยินสตรีที่หาญกล้าที่สุด ควรแก่การยกย่องที่สุด มีหนำซ้ำเบื้องหน้าป้ายสุสานไม่ได้ปักธูปเช่นเดียวกับชนชาวโลกใช้กราบไหว้ผู้ตาย หากแต่จัดวางหน้ากากโลหะสีดำและดอกไม้สีดำกำหนึ่ง เป็นนางเป็นเขา นางกับเขายังไม่ตายจริงๆ หลังจากที่นางกับเขาสะสางบุญคุณความแค้นทั้งมวลในที่สุดคนรักสามารถครองคู่อยู่ร่วมกัน หน้ากากสีดำแม้เป็นของเซ่นไหว้แต่คล้ายกับเผยอแย้มยิ้มคล้ายกับยิ้มหยันบุญคุณความแค้นทางโลกความลำบากตรากตรำของชนชาวโลก เสมือนกับยิ้มจำนันถึงจูหยินของพวกเขาซึ่งกำหนดอุดมการณ์เพื่อความเสมอภาคของสรรพชีวิตทั้งมวล มาดว่าปณิธานของจูหยินพวกเขายังไม่ลุล่วงแต่พวกเขาเชื่อมั่นว่า สักวันหนึ่งในประวัติศาสตร์ชนชาติฮั่น ต้องมีบุคคลดำเนินการเพื่อบรรลุถึงความเสมอภาคของอาณาจักรประชาราษฎร์